สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Backpack Brawl นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของ Enoch ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็ได้เล่นไปตอนที่เข้ามาแรกๆ แล้วก็เป็นตาแรกเลย ก็ตอนนี้มีของอัปเกรดมากมายเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเข้ามาเล่นให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ Enoch นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีมากกว่าฟักทองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าลูกกวาดหรือว่าเป็นกระปุกเยลลี่นะครับ ก็มีมากมายหรือว่าจะเป็นดวงตานะครับ ก็มีปลดล็อกมาหมดแล้วนะครับเวล12 แล้วดังที่ทุกท่านได้เห็นเลยและเป็น rank Diamond แล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ ก็เลยเล่นไวนะครับ เล่นแป๊บเดียวนะครับ rank ขึ้นตลอดเลยนะครับ ไม่แพ้เลยนะครับ เล่น Enoch นะครับ ก็เท่าที่ไปลองเล่นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแพ้ในส่วนของติด debuff ไม่ว่าจะเป็นติดพิษหรือว่าติดไฟนะครับ ก็รู้สึกว่า heal ไม่ทันก็เลยแพ้ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราเจออะไร มีอะไรเราก็ซื้อไปก่อนนะครับ ก็เศษนะครับก็ไว้มาเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับ ตอนนี้มีอะไรก็เล่นไปก่อนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ชิวๆนะครับ ชิวๆฮากอนก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ไว้ถ้าซื้อมาแล้วก็จะมาลองเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เล่นตัวอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับเป็นตะกร้าลูกอมนะครับ ก็ตอนนี้ถ้ามาอย่างนี้อาจจะเล่นไปในสายของฟู้ดนะครับ จะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะสบายๆ โอเค ชนะไปนะครับ ตะเกียงนะครับ นี่ครับลูกอม ลูกอมบอกว่าจะทำการล้าง debuff 1แล้วก็ heal เลือด4นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ลูกอมมี skill แค่นั้นเลย ก็จากที่ Enoch ไม่มีของมาล้าง buff ก็มีตะกร้าลูกอมนี่นะครับ ที่มาล้าง buff ให้นะครับ โอเค สบายสบายนะครับ นี่ได้มาอีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับ เป็นส่วนของ Candy Corn นะครับ โอกาส 50% ที่จะติด curse ทั้ง2ฝ่ายนะครับ แล้วก็เอามา combo กับล้าง debuff นะครับ ติดให้ตัวเอง แล้วก็ล้างออกไปซะนะครับ แต่อีกฝ่ายหลังไม่ได้ตอนนี้เป็น quest ลูกแก้วนะครับ ผมเลยจะทำการ ล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกไว้ก่อนไป ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ แทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ เจออะไรก็ซื้อนะครับ เล่นไปตามสิ่งที่เราเจอได้เลยนะครับ ได้ในส่วนของบูบานะครับ โอกาสที่จะขโมย ดูดเลือดแล้วก็เพิ่มโจมตีนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ก็เป็นสาย ต้านในส่วนของดาบดูดเลือด หรือว่าเป็นในส่วนของ ภาษาอังกฤษเรียกว่าผมไม่แน่ใจempower นะครับ ก็จะ ต่อต้านในส่วนของโรแนนแล้วก็ ฮากอนได้อย่างชิวๆเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับ มีทั้ง buff มีทั้ง debuff มีทั้งล้างนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับ มีทุกอย่างเลยนะฮะ และนี่นะครับ part แรกผมเล่นเป็นในส่วนของ Ground Grimace นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นUnblinking Overwatch นะครับ กับ Bat Vision ผมขอเล่นเป็น Bat Vision แล้วกันนะครับ นี่นะครับได้มาในส่วนของCandy Swipe นะครับ ทุกๆ 6.2 วินาที ไอเทมที่ติดดาวนะครับ จะทำงานเร็วขึ้นนะครับ ก็ นี่ครับขนาด ยังมีเร่ง speed ให้เลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโก มาพูดในส่วนของ Bat Vision กันก่อนเลยนะครับ ก็เริ่ม turn นะครับ จะได้โล่ 32 ตามจำนวนสัตว์นะครับ ได้เยอะสุด 6 ตำแหน่งนะครับ ก็ได้เป็นประมาณ 192 โล่นะครับ แล้วก็ทุกๆ 6.8 วินะครับ สัตว์เลี้ยงที่ติดดาวอยู่ได้รับพลังโจมตี 1 และโอกาสติด critical 2 นะครับ แล้วก็มีโอกาส เพิ่มค้างคาวเข้ามาในร้านค้านะครับ แล้วก็มีเลเวลโบนัสนะครับ เมื่อเริ่ม turn โอกาส 10% จะได้รับเกราะ 68 หน่วยนะครับ ก็รู้สึกว่าเยอะนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นค้างคาวนะครับ plan แรกนะครับ อาจจะเล่นเป็นตะกร้า อาหาร ตะกร้าลูกอม แล้วก็เล่นสายอาหาร ตอนนี้น่าจะเป็นสายสัตว์เลี้ยงครับ สายค้างคาวนะครับ หรือไม่เป็นไรนะครับ เล่นผสมกันได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ได้มา 1 ตัวแล้วนะครับ เป็นค้างคาว All Seeing Bat นะครับ เมื่อโจมตีขโมย 1 วิญญาณ แล้วก็ได้รับ 2 Lucky นะครับ เมื่อติด critical ขโมย 2 วิญญาณ และเพิ่มความแรงโจมตี critical ไป 10% นะครับ และทุกๆ 8 วิญญาณที่ได้รับนะครับ จะทำการ ใบ้ตามจำนวน คำสาปที่ติดอยู่ 4 นะครับ และเพิ่มอัตราติด critical ไป 15% นะครับ ก็รู้สึกว่า เก่งนะครับ เก่งอันดับนึงเลย ลูกแก้วพิษนะครับ ส่วนช็อกโกแลตผมอาจจะขายไป แล้วก็ขายน้ำยานะครับเพื่อซื้อแมวนะครับ แมวก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงครับแมวนะครับ Black Cat นะครับเมื่อเริ่ม turn steal max เลือด 10 นะครับและเมื่อโจมตี steal lucky ด้วยนะครับหลังจากผ่านไป 13 วินาทีนะครับจะ steal lucky ทำการใบ้แล้วก็ทำการติดพิษนะครับและ level bonus นะครับเมื่อโจมตีโอกาส 10% ได้รับ 3 lucky นั่นเองนะครับ ก็น่าจะสบายๆนะครับเจอโรเนนสาย กระบองเพชรนะครับก็ ไว้ชิวนะครับ โอเค เมื่อกี้เห็นไหมครับก็มีโอกาส drop 1-3 ลูกกวาดนะครับก็เมื่อกี้ได้มา3ชิ้นเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะล็อกไว้จะเอามาเล่นให้ทุกท่านนะครับ หลังจาก6วินาที random 2 buff ตามจำนวนเจลลี่ที่ติดดาวนะครับ2 buff จากดาว6ตำแหน่งนะครับ และเมื่อจบเมื่อเข้า shop นะครับจะได้รับ 1-2 jelly bean นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วมาลองให้ทุกท่านดูนะครับนี่แหละครับEnoch นะครับมีหลาย แนวทางให้เล่นเลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องจนเกินไปหรือเปล่านะครับครบเครื่องจนเกินไปจนทำให้มันเก่งเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่นี้ก็จึงค้างคาวนะครับซื้อค้างคาวไปก่อน ก็ซื้อ jelly bar มานะครับ ก็ตอนนี้นะครับขออนุญาตย้ายสิ่งของนิดนึงโอเคเพราะว่าตะกร้าไม่ได้ลิงก์กับอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้ไป น่าจะสบายๆนะครับ เรียบร้อยชนะไปนะครับ ลืมอธิบายไปเลยนะครับในส่วนของ Jack O'Lantern นะครับเมื่อเริ่ม turn ทำการ ต่อต้าน buff 2 debuff นะครับและได้รับ2 regen เลือดและทุกๆ 4.5 วินาทีทำการติดคำสาปให้ศัตรู1นะครับ แต่ถ้าศัตรูมี คำสาปอยู่แล้วอย่างน้อย12นะครับจะทำการใบ้ไป2เพิ่มอีก2นะครับและเมื่อเริ่ม turn โอกาส 30% ทำการสาปไป4หน่วยนั่นเองนะครับ และในส่วนของ Ancient Soul นะครับ ก็ขโมย1วิญญาณและทำการสาปศัตรู2หน่วยแล้วก็เมื่อติดครินะครับจะขโมยวิญญาณอีก1หน่วยนะครับเมื่อ วิญญาณครบ5หน่วยแล้วเนี่ยจะทำการขโมย max เลือดได้รับ3โจมตีเพิ่ม3โอกาสติด critical และเพิ่มความแรงอีก critical อีก20นะครับและเมื่อโจมตีมีโอกาสสาบอีก3หน่วยนั่นเองนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับก็ซื้อไว้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเมื่อกี้มี jelly bean นะครับ drop มา 1 เม็ดนะครับ จะได้เป็นในส่วนของ Vanilla Dream นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะทำให้ item ที่ติดดาวทำงานเร็วขึ้น 10 นาที และเมื่อเข้าสู่ร้านค้าจะทำลายตัวมันเอง นั่นคือ jelly bean เนี่ยเขาจะ drop ทุก turn ทุก turn แต่ก็จะทำลายตัวเองไปทุก turn ทุก turn นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจัดกระเป๋า สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ไปจัดกระเป๋ามาก็ได้หน้าตาประมาณนี้ไปเลย โอ้นั่นคือกระทาอะไรนะผมไม่เคยเห็นเลย ได้นะครับ ผมยังไม่เคยทำได้นะครับ ขอสะสมไว้ก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับเสกเยลลี่มาเรื่อยๆนะครับเสก ลูกอมมาเรื่อยๆนะครับ เล่นประมาณนี้เลยไม่ ยากมากมายนะครับ แต่ตอนนี้ผมอาจจะขายเป็นตะกร้าลูกอมแล้วนะครับเนื่องจาก ข้อจำกัดทางช่องนะครับ แล้วก็อยากเล่นออกค้างคาวด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ไป นี่นะครับก็ แต่ยังชนะนะครับจะ ยกสถานการณ์ตัวอย่างนะครับนี่ครับโอกาสที่จะทำให้Enoch แพ้นะครับคือติด debuff เยอะจนเกินไปจน regen เลือดไม่ทันนะครับแต่นี่ยังไว้ชิวอยู่นะครับสบายๆนี่ได้ในส่วนของ Blessing Berry นะครับเมื่อติดอาวุธจะทำให้อาวุธนั้นติดไฟ2นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่น Enoch ในสายของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ตามนั้นนะครับชนะ เร็วมากเลยนะครับก็นี่แหละครับก็มาแนะนำนะครับว่าทำไมผมถึง rank Diamond ในระยะเวลาอันแป๊บเดียวนะครับด้วย Enoch นะครับ ก็ขึ้นเป็นตัวละครอันดับ2เลยนะครับที่ rank สูงสุดของผมเลยนะครับก็ เก่งมากๆเลยนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ นี่ครับมีมากมายเลยไม่ว่าเป็นสายเคียวสายแมวสาย นี่นะครับนี่ สายลูกตานะครับสายเยลแมงมุมก็มีนะครับเยลลี่ก็มีนะครับมี มากมายก่ายกองเลยนะครับนี่สายตะกร้าลูกอมนะครับไปเล่นกันได้นะครับ Enoch มีหลากหลายแนวทางให้ทุกท่านได้เล่นจนไม่รู้จะเล่นยังไงเลยนะครับเนื่องจากเยอะเกินนะครับผมก็มาทำการอัพ มากมายนะครับผมก็ปลดล็อก Enoch ไปครบแล้วนะครับ มีหน้ากากมากมายนะครับ ผมก็ไปลองเล่นทุกหน้ากากแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัดคลิปแล้วก็ให้ทุกท่านได้ดูแนวทางของแต่ละหน้ากากให้ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำอะไรต่างๆ ข้อติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลย ผมจะพยายามไปอ่านและก็ตอบทุกท่านทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ